สำหรับตัวบานนะครับ ตัวบานเนี่ยจะอยู่ในวงกบนะครับ ที่วงกบเนี่ย จะมีขนาด 70 คูณ 90 นะครับ
Okay.
แอดมินก็ลองออกแบบมาแล้วก็วัดด้านในของวงกบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้อัดเนี่ยที่เราได้เนี่ยอยู่ที่ 65.5 นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านยาวนะครับ จะอยู่ที่ 86 เซนติเมตรพอดีนะครับ ก็ แอดมินกะเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า แอดมินเนี่ยตัดวงกบนะครับ วงกบพวกนี้เนี่ยรอไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็วัดระยะด้านในนะครับ แต่ความที่ว่าไม้อัดพวกนี้นะครับ เวลาเราไปซื้อนะครับ บางทีเห็นไหมครับ มันโค้งนิดนึงนะครับ เราก็จะทำการเสริมนะครับ เสริมให้มันหนาขึ้นนะครับ แล้วก็เสริมให้หนาขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะเอาบันไดเนี่ยทับด้านบนนะครับ เพื่อให้ตัวบานเนี่ยจากโค้งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตรงนะครับ ไม้อัดที่เราจะเอามาเสริมนะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ความหนาตอนนี้แต่ละแผ่นนะครับอยู่ที่ 1.6 นะครับ ถ้าสมมุติเราเสริมนะครับ เสริม2ชั้นนะครับ ความหนาที่เราได้ก็คือ 3.2 หรือประมาณ 1 นิ้ว 1 หุ่นนะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ แอดมินก็จะประกอบให้ดูนะครับ ประกอบแล้วก็ทากาวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาบันไดเนี่ยวางทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งนะครับสำหรับการสานลายไม้นะครับ เพื่อทำให้บานเนี่ย หนาขึ้นนะครับ
Okay.
มีเคล็ดลับดังนี้นะครับ เห็นลายไม้นะครับที่มา แนวตั้งเนี่ยครับ นะครับ ส่วนที่เอามาเสริมนะครับ เราต้องตัดในแนวนอนนะครับ เพื่อที่จะเวลาไม้ สานกันแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ให้กับตัวบาน ผมลองตั้งคร่าวๆให้ดูนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าลายเนี่ยอีกชั้นหนึ่งมาด้านนี้นะครับ เราก็จะทากาวนะครับ ยิงสกรูนะครับ เก็บให้เรียบร้อยครับ เราเอาปากกานะครับ กับตลับเมตรนะครับ มาร์กจุดนะครับ ด้านซ้ายนะครับที่0นะครับ30 แล้วก็60นะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ มาร์กจุดมาเรื่อยๆนะครับ แผ่นแรกนะครับที่จะเสริมเนี่ยตัวมุมด้วยนะครับ มาร์กจุดให้เรียบร้อย แล้วก็แผ่นที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับ คือให้เฉลี่ยกันได้พอดีพอดีนะครับ ทากาวยึดสกรูนะครับ แล้วเราก็จะเอาบันไดมาวางนะครับ ตัวดอกนะครับ ดอกสำหรับยิงฝังสกรูนะครับ เราเอาดอกสว่านออกก่อนนะครับ ใช้หกเหลี่ยม โอเคครับ เราจะใช้แค่นี้นะครับ ใส่ดอกเรียบร้อยนะครับ ยิงนะครับให้มันเป็นรูไว้นะครับ ยิงรูไว้นะครับ เพื่อที่จะฝังแล้วก็ไล่ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ครับยิงหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทากาวนะครับ แล้วก็ยิงสกรูเข้านะ ครับเอากาวลงนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ใช้เกียงก็ได้ครับ เกียงโป๊นะครับ เพื่อการยึดเกาะที่ดีนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ทาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คว่ำนะครับ เอาลงตามจุดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ สกรูยิงเลยนะครับ ยิงยึดไว้ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ไล่ยิงสกรูนะครับ ให้ครบนะครับ อีกแผ่นก็ทำเหมือนกันนะครับ เกียงปาดนะครับ ช่วงแผ่นติดกันเราก็ทาด้วยนะครับ คราวนี้ก็เอามาแผ่นมาประกบกันนะครับ ประกบเสร็จแล้วก็เริ่มยิงสกรูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ บานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยิงสกรูเรียบร้อยนะครับ ยิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาบันไดนะครับ มาวางไว้ด้านบนนะครับ ถ่วงน้ำหนักไว้นะครับ กดไว้เพื่อที่จะให้กาวแห้งนะครับ แล้วก็พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ